โอ้ลูกนี้รับได้เก่งมาก บางทีนะลูกมันใหญ่เกินไปแขนมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวนะ มันทั้งแรงเหวี่ยงแรงอะไรเข้ามา
ว่าบางทีกระสอบใหม่มันยังไม่มีขุยมันลื่น
อ๋อกระสอบใหม่มันไม่มีขุย
ใช่ครับ มันต้องเป็นขุยๆประมาณอย่างเงี้ยครับ
ต้องกระสอบเก่าๆ
ใช่ครับ
โอ้ บางอันนะของใหม่ก็ไม่ใช่ดีเสมอไปนะเออ
หนามทุเรียนมันไม่เกาะครับ
ใช่หนามทุเรียนมันไม่เกาะอ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ๋อดู
สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปตัดทุเรียนที่สวนนะครับ ที่สวนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีทุกอำเภอก็จะมีทุเรียนนะครับ นอกจากกล้วยไม้เหลืองจันทร์แล้วก็ยังมีทุเรียนนะครับ เงาะมังคุด เอาเป็นว่าเมืองผลไม้แล้วครับ จันทบุรีครับ ทุเรียนขึ้นชื่อลือชารสชาติดีนะครับ ก็พาท่านผู้ชมไปดู โอ้ ไป ไปชมนะ ผมก็จะไปตัดเอามากินบ้างนะครับ ท่านผู้ชม ทุเรียนเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ ก็จะเอ่อตัดไปกันเยอะแล้วละครับ ก็เรียกว่าปลายปลายฤดูทุเรียนแล้วครับ เพราะว่าทุเรียนมันก็ตัดมาตั้งแต่พฤษภาเนี่ยนะครับ ก็ทั้งเดือนนี้ก็จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ที่จันทบุรีเนี่ยก็จะส่งจีนกันเยอะมาก จะมีลงจีนมาตั้งรับซื้อกันเยอะมาก แล้วก็ทุเรียนตกไซส์ก็จะขายภายในประเทศนะครับ ตกไซส์คุณภาพก็ดีเหมือนส่งนอกแหละครับ ท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ารูปร่างทุเรียนมันอาจจะบูดเบี้ยวพูไม่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าส่งนอกนี่ต้องพูสวยๆนะครับ
ท่านผู้ชมวันนี้วันที่เท่าไหร่น้องตัง
สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่สวนทุเรียนครับวันนี้จะมาตัดทุเรียนเอามาว่า เออ เป็นทุเรียนหมอนทองอ่ะต้นนี้มันก็อายุเก่าแล้วล่ะสามสิบกว่าปี เพราะนั้นเดี๋ยวจะตัดไปขายที่หมู่บ้าน อ่า กิโลละร้อยนี่ ขึ้นไปโน่นแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะโน่น ลิง <laughs> ลิง ลิงขึ้นไปตัดทุเรียน
ผู้ชมนั่นคนตัดไปอยู่บนโน้นแล้ว โอ้สูงประมาณกี่เมตรอะ
แปดเมตร
แปดเมตรเหรอประมาณสิบเมตรแหละ โอ้เดี๋ยวจะ ฝึกรับเนาะ อ่าโน่น โน่สูงทีเดียวเนี่ยท่านผู้ชม นี่
วิธีรับเนี่ย เมื่อกี้พระเอกยุเขาสอนบอกว่าใช้ต้องใช้กระสอบเก่าๆนะแล้วก็พับครึ่งนะด้านหน้ายาวลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นะ ทางขาน้องตังทางขา นี่ทางขาประมาณนี้แล้วก็รับแล้วก็สะบัด นะอ่าอย่างนี้รอรับทุเรียนอ่ะ ขอฝึกเอาน้องตังมายืนถ่ายทางนี้
ท่านผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมาหลายสิบปี <laughs> เป็นสิบปีแล้ววันนี้จะรับทุเรียนเป็นครั้งแรกของชีวิต อาเป็นว่า
นะตังลาวหนึ่งสอง อ้าว
รับไม่ตรงครับ
เอาลอง ท่านผู้ชมสรุปก็คือไม่เป็นผล เอาเป็นว่า ต้องใช้วิธีใช้เชือก <laughs> ใช้เชือก หรือ จะฝึกให้น้องตังรับก็ตัวเองยังรับไม่ได้ไม่กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตาม แม่ค้านกมารับสักลูกหนึ่งนะรอเขาขายของอยู่ ก่อนจะไปรับทุเรียน เอามาอวดกล้วยไม้ก่อนดีกว่าหน้าฝนแบบนี้นี่โอ้โห เอื้องเขาเรียกอะไรแล้วเนี่ย สวยมากเลยอะ จำปาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
มันเป็นเอื้องจำปาพม่าครับจะออกดอกในช่วงหน้าฝนนี่แหละนะครับเนี่ยก็จะออกดอกแล้วสีสันมันก็สวยงามมากเลยทีเดียวครับ เอ่อต้นยาวใหญ่คล้ายๆกับแววมยุรานะครับกอใหญ่ทีเดียวแล้วออกดอกดกทีเดียวเนี่ยอย่างกอนี้ก็ออกเยอะเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม มันจะออกประมาณตั้งแต่ปลายพฤษภามิถุนานี่แหละหน้าฝนอย่างนี้แหละครับเอื้องจำปาพม่าสีสันสวยงามเนี่ยเลี้ยงง่ายครับผมเอามัดไว้กับต้นเงาะเนี่ยนะครับต้นเงาะมันล้มลงมาแล้วมันก็ออกดอกเยอะเลยทีเดียวกอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอื้องจำปาพม่าครับมันคล้ายๆกับแววมยุราแต่ว่าแววมยุราเนี่ยจะออกดอกบานไปก่อนละ ที่สวนมีอยู่หลายกอเลยทีเดียวครับปลูกใส่เข่งไว้ก็มีครับออกดอกสวย
ใส่เข่งอย่างนี้ใส่เศษใบไม้เปลือกไม้นี่ ออกดอกเหมือนกัน
งานเนี่ยกะเพราออกคอแน่เลย
เออ ปรากฏว่า จะต้องมาตาม หนุ่มรูปหล่อ ไปช่วยรับหน่อย ได้ไหมลูก
อ๋อสวนอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้อ่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้
เดินเข้าไปข้างหลัง
ได้ได้ครับ
สักยี่สิบลูกน้องสาวรับเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
อ่า หนูอิ่มยังลูก
ได้ได้ อิ่มแล้วครับ
ไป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 ด้วยกันโอ้โชคดีจังวันนี้มีคนรับทุเรียน
ครับ
หน้าสวนผมมีร้านอาหารครับเจ๊นกเข้าไปขายอาหารตามสั่งอยู่น้องพงก็มานั่งกินอาหารที่นี่น้องพงก็เป็นลูกชาวสวนบ้านเขาอยู่ใกล้ๆมีสวนเป็นร้อยไร่เลยทีเดียวครับ เขาก็ฝึกรับทุเรียนมาพอสมควรแล้วครับขอบใจน้องพงมากนะครับ
นี่คือนกหยิบ นี่ นกหยิบนะครับไม่ใช่หมอนทองเนี่ย โอ้สีเหลืองสวยทีเดียว ส่วนอันนี้หมอนทอง อันนี้ก็หลายปีแล้วต้นเนี้ย ปรากฏว่าต้องใช้เชือกโยงเอาเนี่ย น้องตังก็เจ้าของสวนตัวจริงก็ไม่กล้า <laughs> เอาเป็นว่านะต้องใช้วิธีแบบนี้กันเลยเนี่ยอันนี้ก็ปลอดภัยดี สองลูกที่รับเมื่อกี้ต้องไปกินเองอ่ะทีนี้เราได้มืออาชีพมารับแล้วหนุ่มหล่อต้องไปเชิญมา
ครับผม
อ่ะ
ชัวร์พี่
ชัวร์นะลูก
ครับผม
อ่ะหนูกระสอบอยู่ไหน อ่ะ นี่ เมื่อกี้ลุงรับแล้วสองลูกปรากฏว่าไม่ได้เรื่อง พับอย่างนี้พับครึ่ง นะคือพับครึ่งแล้วก็
แล้วก็จับ
จับ
บริเวณมุม
จับมุม
ใช่
แล้วก็ทำไงต่อลูก
<coughs> แล้วมันมันมันต้องกะระยะก่อนถึงกระสอบหน่อยหนึ่ง แล้วก็กระสอบไปรับข้างหน้า
อ่า อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะ
การรับทุเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมคนรับเนี่ยต้องชำนาญต้องสายตาดีกำลังแขนขาดีต้องยืนถางขาสายตามองจ้องที่มือคนตัดให้สัญญาณโยนลงมาสะบัดกระสอบป่านรับเหวี่ยงลูกทุเรียนให้ลอดวางขาไปด้านหลังถ้ารับไม่ดีมีสิทธิ์เป็นหมันนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุได้เหวี่ยงลูกทุเรียนมาด้านหน้าจับขั้วทุเรียนวางลงกระสอบป่านเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นกระสอบเก่าจึงจะมีขนจับหนามทุเรียนได้ดีถ้ากระสอบใหม่ๆเนี่ยจะจับทุเรียนไม่ดีครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับการรับที่มีความชำนาญจะต้องมีการฝึกฝนแต่ว่าทุเรียนมันแพงถ้ามันตกพื้นเนี่ยนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่หนามจะหักส่งออกนอกไม่ได้ก็เป็นเรียกว่าทุเรียนตกกล่องครับทุเรียนตกไซส์ราคาก็จะเสียไปเลยเพราะฉะนั้นคนรับทุเรียนกับคนตัดทุเรียนมีความสำคัญมากคนตัดทุเรียนก็ต้องมีความรู้มีความชำนาญในการที่จะเคาะเอาด้ามมีดเคาะลูกทุเรียนเพราะว่าทุเรียนทั้งต้น แก่ไม่พร้อมกันนะครับการตัดที่มีคุณภาพก็จะต้องเลือกตัดที่แก่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็สุกคาต้นนะครับมันส่งนอกไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกตัดทุเรียนที่มีความแก่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอ่อนไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าส่งไปต่างประเทศเนี่ยมันก็ไปสุกเอาโน่นละครับที่ประเทศจีนโน่นละครับแต่ถ้าตัดขายในประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมเพราะนั้น การปลูกทุเรียนการตัดทุเรียนโยนรับทุเรียนการเป็นเรื่องที่ต้องมีเทคนิคมีความรู้มีความชำนาญครับท่านผู้ชม คนตัดเนี่ยต้องมีมีดที่คมมากนะครับแล้วก็หูต้องดีในการฟังเสียงเพราะว่าเสียงจะต้องแยกให้ออกเลยว่านี่ทุเรียน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุเรียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฟังเสียงมันจะรู้นะครับท่านผู้ชมถ้าแต่ถ้าเราไปฟังเนี่ยมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกฝนเป็นเรื่องสำคัญนะครับคนตัดทุเรียนหรือคนรับทุเรียนก็มีความสำคัญมากเอ่อเกี่ยวกับผลผลิตของทุเรียนครับท่านผู้ชมอันนี้ก็โอ้โหสูงมากเลยทีเดียว
เพราะว่าทุเรียนน่ะมันไม่ได้แก่เท่ากันทุก ทุกลูกอ่ะ มันมีเกิดก่อนเกิดหลัง
วันนี้เนี่ยผมก็ตัดมาแค่ประมาณร้อยกิโลกรัมนะครับลูกนึงก็ประมาณสองกิโลก็ประมาณสัก ห้าหกสิบ ลูกเท่านั้นเองท่านผู้ชมก็ แบ่งขายกับแฟนคลับนะครับวันเดียวก็น่าจะหมดแล้วละครับขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทครับไม่รวมค่าจัดส่งครับแอดไลน์กันเข้ามาทักทายกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าหลงเข้ามาตัดเขาก็ตัดทีหนึ่งยกสวนเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้ทุเรียนคุณภาพดีๆความแก่การดูแล
สูงมากครับ โอ้โห ดูซิว่า
ไม่ให้ผิวเสียไม่ให้เอ่อเกิดราดำไม่ให้เกิดโรคก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะราคามันจะตกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
เออ อ้าว โอ้ย
ลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยผลผลิตดีเนี่ยมันก็จะคุณภาพทุเรียนมันก็จะดีหมดนะครับแต่ว่าถ้าส่งนอกเนี่ยมันต้องเป็นไซส์กล่องก็คือ
ดีนะยังยังพอรับได้อ่ะ นี่สุกไม่หักด้วย
น้ำหนักมันต้องสองกิโลกรัมขึ้นแล้วก็ต้องไม่ใหญ่เกินห้ากิโลกรัมนะครับเขาเรียกว่ามันตกกล่องนะฮะเพราะฉะนั้นก็
อืม นี่ทุเรียนทุเรียนคน ของที่สูง
ถ้ามันได้ไซส์กล่องส่งนอกเนี่ยนะครับการรักษาคุณภาพทุเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่งไปจีนเนี่ยเขาก็จะรักษาคุณภาพที่ดีครับสวัสดีครับ
ลูกนี้สามสิบกว่าเมตร โอ้ย อืม
การรักษาคุณภาพทุเรียนมันเริ่มต้นตั้งแต่การดูแลรักษาการบำรุงรักษาการปลูกนั่นนะครับไม่ให้เกิดโรคแล้วก็มาจนถึงการตัดข้อสำคัญคือต้องตัดแก่ครับทุเรียนหมอนทองเนี่ยถ้าตัดแก่อร่อยทุกสวนแล้วครับโดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองที่จันทบุรีก็ขึ้นชื่อรือชามาอย่างช้านานครับเนื้อแน่นหวานมันอร่อยมากครับ